ฝันไป แห่งไหนไกลสุดจุดหมายมอง ในห่วงฝันเรื่องรอง
คุณเคยรู้สึกอย่างนี้บ้างไหม คุณจำเรื่องราวที่ผ่านมาได้อย่างชัดเจน ความประทับใจสำหรับเด็กน้อยอย่างพวกเราในวันนั้น คือการได้รับเสด็จพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานฉลอง 75 ปีของคณะภารดาเซนคาเบรียลในประเทศไทย และทรงเปิดตึกวัชระสมโภชเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2519 พวกเราได้มีโอกาสถวายการร้องเพลงประสานเสียงต่อหน้าพระพักตร์แม้จะประหม่าและตื่นเต้นจนแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยซ้ำ ทรงทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนในด้านต่างๆของโรงเรียน Assumption Sriracha ของพวกเรา ทรงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความสนพระราชหฤทัยในการศึกษา ภาพพระราชจริยวัตรของพระองค์ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของพวกเราชาว Assumption Sriracha ตราบนานเท่านาน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันท่วมท้น ยังคงชัดเจนราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นตลอดมา และบันทึกความปลาบปลื้มยินดีนี้ไว้ในหัวใจของพวกเรา ชาว Assumption Sriracha ตลอดไป